สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เราก็จะมาลุยกันต่อกับบันโกโจเพื่อนๆคราวก่อนเนี่ยเราเล่นทีมสายถึกไปแล้วนะ ก็บอกเลยว่าถึกถึงใจนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะมาเล่นทีมสายบุกกันบ้างครับ โดย line up ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่กับทีมมนุษย์เพื่อนๆ ตัวละครที่ใช้นะครับจะมีเป็น escanor merlin ตัวใหม่นะครับ พี่บันโกโจ แล้วก็จะมีพี่ซองจินอูนะครับ ส่วน sup ตำแหน่งที่ 4 ก็ยังคงใช้เป็นน้อง eastin สีฟ้านะ โดยรอบนี้เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เป็นตัวบุกหมดเลยทั้ง 3 ตัวนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวบุกทั้ง 3 ตัวของเราเนี่ยมันก็มีความสามารถในการช่วยเหลือทีมให้ตายยากขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่านะครับที่สามารถเสกโล่ได้ หรือว่าพี่บันที่สามารถขโมย stat ได้นะครับ รวมไปถึงเอกลักษณ์ของพี่ซองจินวูนะครับเขาจะสามารถกางอาณาเขตจักรพรรดิได้ครับ ความสามารถของมันก็คือเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับจะสร้าง damage 8%จากพลังชีวิตสูงสุดของตนเองแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ อีกทั้งยังจะทำให้ stat พื้นฐานพวกพ้องของเผ่ามนุษย์ได้เพิ่ม 15%แล้วก็ลด damage ที่ได้รับอีก 30%ด้วยนะครับ ส่วนตัว support นะครับ เดี๋ยวผมใส่ทามิเอลไว้กับป่าแล้วกัน เพราะทามิเอลแดงกับป่าเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น combo ที่น่าปวดหัวของฝ่ายตรงข้ามมากนะ พี่บันผมใส่เป็นซับนอกนะครับ แล้วก็พี่ซองผมใส่เป็นมาเอลแล้วกัน อ่ะโอเค เอาแบบนี้แล้วกัน ในส่วนของอาหารนะครับ ผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพื่อที่จะเอาเปิดก่อนนะครับ เพราะว่าทีมเราเป็นทีมสายบุก ไม่ใช่ตั้งรับนะ พร้อมแล้วก็มา 3 2 1 ไปครับ โอเคมาครับ เราได้เปิดก่อนนะครับโอ้โหเจอทีม Darknet ด้วย <laughs> เอาจริง Darknet ทีมนี้โคตรถึกนะ แต่ว่าได้อยู่เดี๋ยวผมลองเก็บที่ซองก่อนนะครับไป โอ้โหหลบหลีกซะด้วย อ่ะไม่เป็นไรผมตัดเลือดนะครับ ไปท่าหมู่3ตัวครับ โอเคตัดเลือดไปก่อนเลยสำคัญสุด ถ้าเขาเด้งไม่ได้โอกาสตายก็สูงนะ แต่ว่าคนนี้เขาตัวไม่แน่นมากนะครับ น่าจะไหว ไปลาก่อน น่าจะไป2เลยอ่ะแบบเนี้ย
今しかない。
อ่ะเรียบร้อยครับ เหลือแค่ป่านะ
はあ。
โอเคเขาสู้สุดใจ มา เราก็สู้สุดใจให้เขาเลย เดี๋ยวผมใช้ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับมาเราได้เปิดก่อนนะครับมาเจอทีมทริสตันนะ มาลองดูครับ ช็อตไปก่อนเลยนะครับเกือบแตกนะก็เดี๋ยวเกือบแตก <laughs> ไปเดี๋ยวเราใช้พี่บันนะครับ2ใบ2ใบไปเลยแล้วก็ป่าอีก1ใบครับเดี๋ยวลองดู ผมว่า damage น่าจะเข้า โอเค จบไหม triple kill ไป โอ้โหแรงโคตรๆนะครับ เอาจริงบันเก่งมากอ่ะเก่งจริงนะผมชอบมากเลย
今しかない。
อ่ะเรียบร้อยครับเกิดใหม่ทั้งคู่เลยนะ มา เขาจะสวนเราแตกไหมไม่แตกหรอกมั้งเราถึกอยู่นะ เราไม่ได้เอาลงง่ายๆนะบอกไว้ก่อน
ティンクルスター。
โคตรถึก
残念だよ。なあ。
โหแรงอยู่แรงอยู่ <laughs> ทีท่าแรงอยู่ เฮ้ยโอเคเกือบครับเกือบขิดนะ ไปถ้าเราเอาทิศท่านลงได้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ต้องเล็งทิศท่านเนี่ยแหละ ไปครับ โอเค ลาก่อนน่าจะจบแล้ว เรียบร้อย โอเคครับมา เราได้เปิดก่อนนะครับ พี่บันดักเน็ตนะ ไปเทสก่อนเลย โอเค เอาไงดี ผมว่าได้นะเดี๋ยวผมแบบนี้ครับ พี่บันแล้วกันผมว่าพี่บันน่าจะฟาดแรงอยู่หรือเปล่า ลองดู โอ้โหเกาะไม่แตกเว้ยถึกนะเนี่ยคนนี้
よし、
ป๋า
今しかない。
แรงๆหน่อย โอเคอย่างน้อยก็เก็บดักเน็ตได้ครับได้อยู่ เรียบร้อย <laughs> บันไปอีกตัวหนึ่งนะ แบบนี้สบายแล้วโอ้โหเดี๋ยวเฮลจังอยู่ข้างหลังจริงๆผมเกลียดเฮลจังมากเลยเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลามากๆ
逃げられないはずだが。はあ。
ป่ะเดี๋ยวเราต้องตี2ทีนะครับแล้วก็ พี่ซองเหรอพี่ซองเคลียร์ได้ไหม พี่ซองอาจจะได้นะลองดู
はあ。
พี่ซองเก็บให้ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวส่งกระแส เอาจริงผมลืมไปเลยว่าป่า merlin มันถือว่าเป็นไม่ระบุด้วยนะ เข้าใจแล้วทำไมเขาใส่เฮลอยู่ข้างหลัง ปกติผมจะเก็บข้างหน้าหมดแล้วเฮลค่อยเด้งออกมาไง
逃げられないはずだが。
ไปเดี๋ยวเราต้องเก็บเฮลครับ
よし、今しかない。
งานไหมนี่ ไม่เป็นไรลองดูฮึบ
あとは任せた。
โอเคเรียบร้อยครับแรงอยู่นะพี่ซอง
少しは強くなった。
มาครับตาสุดท้ายนะครับ จบด้วยทีม7บาปนะมีโกเทอร์ด้วย ไปเดี๋ยวลองดูก่อนครับโล่แตกไปถึงไหนโอเคโหคนนี้บางมาก น่าจะสบายเลยแบบนี้ ไปครับ โอ้โหโคตรบาง <laughs> เรียบร้อยไป
よし、今しかない。
ตี2ทีน่าจะปลดไอ้นี่ได้ด้วยนะ
逃げられないはずだが。
ปลดไฟเขาได้ด้วยครับ ตาหน้าก็หวดปิดเกมได้เลย ใช่ไหม โอ้โหเฮลจัง
逃げられないはずだが。
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเฮลจังก่อนครับ
よし、今しかない。
เดี๋ยวผมแบบนี้ตีเฮลแล้วก็ท่าหมู่อีกทีหนึ่ง โอเคเราเอาชัวร์นะเราเอาชัวร์ ช็อกเฮลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ป่า โอเคปลดไฟ มาตาหน้าพร้อมปิดเรามี cap damage ด้วย
よし、今しかない。
โอเคสวยนะครับไม่ตายด้วย ไปครับปิดเกมยังไม่ปิดเฮลต้องรออีกตานะเฮลมันน่ารำคาญตรงนี้แหละเพื่อนๆมันต้องใช้เวลา ไปครับปิดเกม เรียบร้อย
少しは強くな
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับพี่บันโกโจนะก็สำหรับทีมบุกใครที่อยากจะเล่นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเช็คค่าพลังทีมอีกทีนึงนะเพราะทีมนี้ผมแนะนำว่าใครที่อยากจะเล่นจริงๆนะครับควรจะมีค่าพลังพอสมควรเพื่อที่จะสามารถเปิดก่อนได้นะพอถ้าเริ่มหลังเนี่ยมีโอกาสปิวสูงมากนะครับไปเล่นทีมถึกผสมน้อง Darkness อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe Comment เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。